จัดแล้วครับผม ดีใจครับได้เสียงไงครับ สุดยอดครับเฉลยเสียงไงครับผม จัดจัดจัด โอ้ยมื้อนี้ว่าสิบ่ได้เอามาตัวดิ ได้ยินเสียงนก อดใจบ่ได้ครับผม อยากตัวแห้งเลยขึ้นไปบ้านครับไปเอานกมาตัวครับ เฉลยเสียงไงครับผม แต่ว่าคือตัวหน่อยแต่เสียงไง ป๊อดสวยขั้วไหม งามขนาดครับตัวนี้ เลี้ยงเป็นแถวเลยเห็นไหม พี่น้อง สุดยอดครับเสียงไง สนามปีกที่ยิบครับปลายม่นดี สุดยอดสุดยอด ตัวผู้ครับ ตะเกียบแข็งปกเลย ที่ยิบ สุดยอดครับ แป๊บเดียวครับประมาณสาม สามสิบนาทีครับ นกผ้านี่ครับ ก็เหนียวใส่ได้อยู่ครับ แต่กับบ่รอดครับผมมื้อนี้ กำขาแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ครับจัดแล้วครับบักลิ้วครับผมมื้อนี้ คอสนิมครับผม โอ้ยมือสั่นว่าบ่ได้กำนกเฉลยโดนบาด คอสนิมพี่น้อง บักลิ้วบักลิ้วส่งเตือนยังไง บ่ได้ออกโดน ครับปุระนกเฉลยเฮากะ ทวนทวนอยู่นั่นล่ะให้เบิ่งครับ คอสนิมเสียง กลางไปหาใหญ่ตัวนี้ สุดยอดสุดยอด ไม่มึงมุนปุ๋ยบ่บ่วงกู ยอดพี่น้อง นี่ครับนกเฉลยเฮา ไว้ครับประมาณ สิบนาทีนี่ละ ลงเลยครับบินมาประมาณ บินมาเข้าเดียวครับขันขึ้นบ่โดน บินมาปุ๊บลงปุ๊บ ได้เลยครับ สุดยอดครับผม มาแล้วครับเดี๋ยวครับ อันนี้เขาก็มาเบิ้ง ตัวมันงามบ่เปิดงามงามตัวนี้ มันเป็นจังไดเขาก็มาเบิ้งตัวป่าน โอ้บ่ได้จับนก โดน โอ้ย ดิ้นแม่นแต่แล้วนะ ไปไหมครับพี่น้อง คักเตือบคักเตือบ เนาะมาแล้วละมื้อนี้ มาแล้ว สุดยอดสุดยอด นี่ครับบักเลี้ยวเอาลง ครับ ไม่ได้ออกโดนครับข้อสนิม บักเลี้ยวจัดให้ครับผมเสียงกลางมาหาไง มาแล้วครับพี่น้อง ครับวันนี้มาต่อนกเขาครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าเลี้ยวครับผมบักเลี้ยว มาคอสนิมคือโก้แหละมันไม่ค่อยได้ออกก็ มาแล้วละมื้อนี้ มาแล้วมาแล้ว ได้เสียงกลางไปหาหน่อยครับโอ้มือสั่น มันไม่ค่อยได้ใบขา มาแล้วครับนี่ครับ โอ้เพียงของไปทั่วทีบทั่วแดนนั่งเส้นระบาดเนี่ย โอ้ย วัง <coughs> นี่ครับ อันเนี้ย ติดนิ้วตัวนี้ แหมเอ้ยเปียบหลุด นี่ครับ โอ้โหเสียงตีตะไลอีกแล้ว มันแล้วครับบักเลี้ยวคือเขาครับ มันก็อยาก นั่นจักน้อยครับนกไม่ค่อยได้ออก งามอยู่ตัวนี้ไปสนับปีกม่นดีครับ เสียงกลางไปหาหน่อยครับตัวนี้มันมัน ครับสุดยอดครับ ไปก่อนครับ ครับพี่น้องครับ มาต้อนนกเขาครับฝนกับสีตกครับ เวลาหาโมงมายำเลี้ยง มันแล้วล่ะครับกับบักเลี้ยวคือเก่า โอ้ย มือกับสั้นคือเก่าละ อย่าบินนกอย่าบินนี่ครับบักเลี้ยว คุณเฉลย มันแล้ว โอ้ คักคักคักเฉลยเสียงน้อย เสียงน้อยแต่ว่าบ่หูด้วยครับ ว่า มันโยนวางไหนบ่ได้ยินเสียงโยนมัน โอ้ ยอดสุดยอดเบิ่ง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 ลูกเบิ่ง นี่ดินไปยังบุ โอ้ เต็ม โอ้ถือกถือกขาเทื่องครับ เต็มขาเนี่ย ติดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งไล่งามอยู่ตัวนี้ไล่ที ครับไล่ทีดี โอ้ ยอดครับพี่น้อง ไล่ที่ดีเลยวะตัวนี้งามอยู่ ครับไป โอ้ย ยอดครับ โอ้ครับผมมื้อนี้มาต่อนกครับผมต่อนกเขา หมานึกก่อนแล้วครับ มานำคู่อ่าง แต่ว่าบ่ได้คู่อ่างดอกได้คู่เอียงบุ เสียงใหญ่ครับพี่น้อง ก็บักริ้วคือโก้ละ ไม่เห็นบักได้ดอก ครับเดี๋ยวเก็บเฉลยให้บ้าง นี่ นี่มันคือของหักของเนี่ย เฉลยได้ล่ะ นี่ เกียบเป็นตกสาพี่น้อง มองอุกอุกเสียงว่าตัวผู โอ้กล่องก็ถือผู้เดียวเด้อนะ ไปใส่หน่อยนกก็ได้เต็มคอเนี้ย
ถ้าบ่วงคือบ่วงเงาตัวนี้
ของเซวะ
ได้บ่ โอ้ตัวนี้มันมันมัน
ของเซนอเนาะ พี่น้องเลย โอ้ออกเลย มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง อย่าดิ่นลูกอย่าดิ่น โอ้ยดิ่นเนาะ
โอเคไปเปิดตัวนั้นเอาเอิญเอานี่ไปเปิดตัวนั้นต่อไปต่อตัวนั้น
โอ้ขนเตียบหมดแล้ว ดินหักดินเนี่ยฮะโอ้ ได้นกด่างพี่น้อง น้องกล้องคือบ่โฟกัส หัวแดงหัวแดงเป็นจำแดงเลยนี่ เห็นไหมพี่น้อง นกด่างเป็นด่างสีน้ำตาลแดง หัวมันเป็นปะเป็นปะปะปะเต็มเลย ขาใหญ่ครับเสียงใหญ่ เอา ทำนี่แหละพี่น้อง บักเลี้ยวคือเก่าละ สวัสดีครับผม พี่น้องตัวนกเขาคือเก่าละมากับทีมงานมานี่ หลายคนอยู่ หมานคือเก่าละบักเลี้ยวคือเก่า ติดนกเหียกกุกคือได้บุ อันเออ ว่ามันบักเหียกกุกละเสียงหน่อยๆมันขันอยู่กก ไม่ใกล้ๆนี่ ว่ามันเหียกกุกละ
อยากจุก
ครับบักเลี้ยว
ได้หรอ ไปนั่งได้หรอ
เห็นบินตัวนี่ตัวลงสานี่เดียวตกสายสายบ่วง แม่นอีเดีย
นี่ดูครับ
ครับ จับเห็นนะ จับปีกด้วยให้จับขา โอ้ มามา
บ่ตูดบ่ติ่งไม่เพียงบ่ยานตัวนี้ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ครับจับขานะ โอ้ขาดำแท้ นกตัวนี้ ว่านกำค้างสิแหละ อันตรายเกิดขึ้นเลย เอา ได้การแล้วไปเลย สุดยอด เสียงน้อย ว่ามันเหียกกุกแล้วตัวนี้ เวลาเบิ้งไล่เพิ่น ก็บักริ้วคือเก่าละ เวลาทีมงานห้องก็ได้
แมว
<laughs> เมื่อวานเพิ่นกะโอ้มือเสาเพิ่นกะปล่อยนกต่อเหรียญครับไปอาดลาดว่าขึ้นมาเลย
ไปหอดควบไปหอด
ไปหอดเสียก <laughs> เอาครับมานแล้วล่ะครับบักริ้วคือเก่าละ
ไปหอดเสีย
คำคำเย็นเย็น หลักสุดท้ายครับ กลับก่อนครับ พี่น้องตอนนกเขาครับติดแล้วครับ กับบักริ้วครับผม ขาล่มเสียงอัน นกปลาขาล่มเสียงกลางครับ สุดยอดครับสุดยอดไว้ครับตัวนี้บ่พอนาที ตัวนี้ ลักสองดีนะครับลักแหลกลงมา ถือกแต่ว่า มันปวดบ่วงได้ครับ ลักสองเรียบร้อยครับปวดบ่ได้ ติดอยู่เลย มามามาลูกมา โอ้ยายดินแม่ล่ะ ไม่ ย่อย่อ ครับโอ้งามงามงาม เฉลยงามมาก อุกอีกอุกอีก นี่ครับ มาโน่เฉลยตัวนี้ครับครับกับบักเลี้ยวเขาแล้วครับ ครับนกมันบ่ค่อยบ่ค่อยได้ออกครับ มันก็บ่ค่อยคู่เนาะมันบ่เป็นลูกผสมครับ นกปลาก็งามอยู่ครับ สีนวล นี่ครับ เอาครับเบื้องแข้งพุ่นละ แข้งก็ใหญ่ เสียงกลางมาหาใหญ่ครับ ล่มนิดหน่อย ไปเอามาเนี่ยมาแล้ว ครับพี่น้องผม ตอนนกเขาใหญ่คือเก่าละ มากับบักสามกุกครับ เจ้า ไอโฟน สามกุกครับผม ติดแล้ว นกตัวสามกุกครับ เจ้า ไอโฟน ครับผมติดแล้ว ติดเสียเลยเสียงใหญ่ครับ เสียเลยเสียงใหญ่ พี่น้องสุดยอดสุดยอด โอ้ มาของครับของเนี่ยเดี๋ยวมัน เตรียมคอเตรียมคอ โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น ดิ้นแม่มึงยังหักแท้ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ยจับยากครับ จับมือเดียว นี่แหละ จะเลยเสียงไงครับผม นี่ครับ เสียงไงแต่ว่าตัวหน่อยคือเก่าละ ครับ ครับบัก ไอโฟนครับผม นกตัวสามกุกครับผม จัดแล้วครับ เนาะ เอา นกไม้ครับนกฝึกครับผม นกฝึกตัวครับผม ได้ใช้เลยแล้วครับ ครับผมติดแล้วครับ มากับบักเลี้ยวครับเมื่อนี้ ว่านมากับจิ้งดาวครับจิ้งดาว นกเขารวมบ่บ่ลงนะครับ วันนี้มากับบักเลี้ยวลงครับผม บักเลี้ยวหมานคือเก่าแล้วครับหมานอีกแล้วโอ้มือก็สั่นครับตื่นเต้น บ่ได้จะเลยโดนไหลบ่ค่อยได้ออก ค่าเห็ดตะเวียกครับผม ครับเฉลยข้าล่ม ข้าล่มเสียงกลางไปหาหน่อยครับผม อ่า ประมาณเตือบหนึ่งอยู่ครับตัวสีลงให้ เสียงนกตัวอยู่ตั้งบักโดน โอ้มันสิหมุนไปเสียตัวนี้ นกตัวนี้ไหม ลงสาเพิ่นซะละ ว้าย ใช่ล่ะ โอ้เขี้ยบักบุ้งแล้วครับ ขาหักซะหน่อยหมุนไปดีครับ โอ้ลงน้ำ คนเลยครับว่ามันนกลงน้ำ นี่ครับ นกปลาอารมณ์ ห่างไปหาหน่อย มานแล้วพี่น้อง ลงในสาเลยในคว้างน้ำเลยครับ มานมานมาน โอ้กะไข่อยู่ครับได้กำขาแล้วครับ โดนเตียบครับว่าได้กำ เต็มคอครับโอ้เต็มคอพะนะพี่น้องเบิ้ง ติดนิ้วครับติดนิ้ว ติดนิ้วครับกล้องคือบ่โฟกัสเลย ติดนิ้วครับ มันแล้วครับ นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับผมวันนี้เอา เจ้าผาแดนนะครับมาตัว อยู่ฟังซี่ครับผม จัดให้แล้วครับแต้มที่สอง ของผาแดนครับผม ประมาณสองนาทีครับ ลงหาติดเลยครับนี่ครับผาแดนครับผม พาเบิ้งนกเฉลยครับผม มีอ่างครับตัวนี้มีอ่าง เฉลยตัวนี้มีอ่างครับ ใช่ล่ะ เฉลยตัวนี้มีอ่างครับผม ฟังได้ฟังชัดเจนเลยครับอยู่ไกล สุดยอด อ่า มีอ่างมีอ่างตัวนี้ ตัวน้อยครับ เบิ่งหลบเบิ่งอยู่ซื่อ ครับถือสองบ่วงครับผม เอากล่องโฟกัส ติดสองบ่วงเลยครับ เต็มเต็มเต็มคอกับเต็มนิ้ว สุดยอดงาม งามครับงามนี่อ่างครับ จัดแล้วครับผม เอาเหรอเอาเอาอะไรเนาะ เอาเหรอ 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 เร็ว ครับผม มาแล้วครับผาแดนครับเตรียมที่สองของผาแดนครับผม ปลาลอยนะครับบอกผาแดน นกปลาลอยครับฝึกเองครับ จัดแล้วครับผม มันมัน